เว้ย ฮะ ที่ไหน ใช่ปะ ไม่เห็นวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดินเสร็จมีต่อเด้อ เดินเสร็จ
เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง เนื้อเรื่องบรรยายถึง ชาวท่าแค ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ไม่ถ่ายมึง
และชาวต่างชาติ ที่มาชมงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง และในช่วงท้ายเป็นบทกราบขอบูชารอยพุทธบาท
คือมันไม่เห็นว่ะ
แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นขบวนแห่กระทงผ้าป่าน้ำ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
กระทงตามและกระทงปิดท้ายตลอดจนธิดาผ้าป่าน้ำของชุมชนท่าแคค่ะ สำหรับในปีนี้ สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
เอ็ม
ชุมชนท่าแคจัดจำลองขบวนหลวงทางสถลมารคเคลื่อนจากวังหลวงออกสู่ทิศแห่งสายมหานครป่าน้ำ
เจ๊ เจ๊
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
หุยขึ้นกล้องดำมากเลยเจ๊
ของเรานะคะเรา เนื่องจาก เราได้หยุดไปสองปีนะคะเพราะด้วยความตั้งใจที่ว่า ในเมื่อเราได้เป็นแชมป์ของถ้วยพระราชทานไปแล้วนะคะ เราก็จะ หยุดพักบ้างแล้วดูที่อื่นบ้างแล้ววันนี้เรากลับมาร่วมสืบสานประเพณีใหม่นะคะขอขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนตากพิทยาคมค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันท่านผู้ปกครองและชาวจังหวัดตากทุกท่าน
โห เอออาจารย์หมดทั้งโรงเรียนเลย ใครวะ พี่ฝน
แม่
แล้วก็น้อง น้องอะไรนะชื่อน้องอะไรวะคนนี้
เมื่อกี้เพิ่งมาถ่ายรูปนะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ไปยาว
เย็ด ก็ไม่เห็น คือมันมันยาวจังวะไอ้สีฟ้าเนี่ย
กองในการแจ้งถึงคุณมนูน นิมเสนคุณมนูนนิมเสนให้นำรถยนต์มารับให้นำรถยนต์มารับญาติที่เกาะการไฟฟ้าด้วยครับขอบคุณครับ
สวยงาม เอ้า นั่งข้างบน
<laughs>
ช่วยร่วมแรงร่วมเชียร์กัน